ยามาพร้อมกับฉายาไอ้หนูปีศาจ Alright, he's the one fighting of the red corner. He trained at เมืองพญาแลวิทยา School Gym and his professional record fifty-seven win and nineteen losses. Let's hear for แมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์
มวยไทย Battle.
Alright, guys, let's clap your hands louder! Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner, he trained at เมืองพญาแลวิทยา School Gym. Please welcome แมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการมวยไทยแบทเทิลครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ เจ็ด ธันวาคม ช่องนาว ยี่สิบหก นะครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปครับจำกันให้แม่นนะครับ เจ็ด วัน เจ็ด รายการ เจ็ด วันเต็มแม็กซ์ครับทุกวันนั้นเราจะมาพบกันในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีส่วนวันศุกร์นะครับมวยไทยแบทเทิลนั้นเรามาเร็วกว่าวันอื่นๆครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีวันนี้ไฮไลท์ของรายการนั้นอยู่ที่คู่ ห้า ของรายการครับฟาอิสมอราชพฤกษ์นะครับจะเจอกับรัตพลเกียรติพลทิพย์แล้วก็พลังหนุ่มนาคามวยไทยครับจะเจอกับไกลเพชรพอทวัชชัยในพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัมนี่เป็นคู่แรกของรายการนะครับแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์ครับจะเจอกับเพชรระห่ำปุ๋ยโฟร์แมนในพิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัม
นักชกทางมุมน้ำเงินครับเพชรร่ำปุ๋ยโฟร์แมน ชื่อจริงชื่อนายฤทธิเดชพยุงชงโค จากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันวัย สิบเก้า ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาชนะ สามสิบ ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สิบหก ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอแสงทองในจังหวัดเชียงใหม่ มีครูเขียวเป็นผู้ฝึกสอนครับ มีคุณอภิรักษ์ปัญญาเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ นักชกทางด้านมุมแดงครับแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์ชื่อจริงชื่อนายทศพลกลมเกลี้ยง จากอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิครับปัจจุบันวัย สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาครับชนะ ห้าสิบเจ็ด แพ้ สิบเก้า ครั้ง ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา มีใจเพชรสอศรีสมพงษ์เป็นผู้ฝึกสอน มีหนุ่มป้อมคาแคร์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ
โอ้รูปร่างสรีระคู่นี้ใกล้เคียงกันครับย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้นะครับพลาดไม่ได้กับ ศึก แม็กซ์มวยไทยเมกาไฟท์ครับที่จังหวัดอุดรธานีครับทุ่งศรีเมืองครับ ตอนนี้ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นกำลังชมการถ่ายทอดสดมวยไทยแบทเทิลอยู่แล้วครับ พบกับทีมงานระดับโลกครับ ต้องบอกว่าแสงสีเสียงตระการตา ความมันระดับโลกที่ไปพบกับชาวอีสานครับ เอาละครับยกแรกเพชรระห่ำเดินหน้าเข้าหาทันทีครับสมชื่อเพชรระห่ำเลยครับนักชกจากอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
คู่นี้แฟนมวยตั้งคำถามครับใครจะถอยให้ใครครับเป็นมวยบูดุดัน ทั้งคู่ครับ
แมนยูพยายามจะเบรกด้วยลูกถีบแล้ววางแข้งขวา มีหมัดหนึ่งสองครับเพชรระห่ำเติมด้วยแข้งขวาโอ้โหแลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
วันนี้แม่มาสมฉายาจริงๆครับจอมบูบ้าระห่ำเพชรระห่ำเปิดเกมเดินชนอัดด้วยแข้งขวาวงในจับในได้แมนยูดันออกไป
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเพชรระห่ำถีบซ้ายนำร่องแล้วก็แทกหมัดแย็บซ้าย ตาม แมนยูยังไม่เร่งครับโอ้โหพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวเจอซ้ายหน้า อาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้หมัดหนึ่งสองก็เติมด้วยแข้ง
จัดหนักจัดเต็มกันตั้งแต่ยกแรกครับทักทายกันแบบเจ็บๆมีแค่เปิดหัวครับ ขยับเข้ามาที่ซ้ายนำ แมนยูตบด้วยซ้ายครับ
พยายามจะจับจังหวะแล้วครับแมนยูวางแข้งขวาเจอหมัดขวาสวนเพชรลำแม่ขวาพลาดครับ จังหวะหลุดจังหวะหลวมนี่แมนยูรอ สวนด้วยแข้งขวาอยู่แล้วครับ
พยายามเตือนให้ออกอาวุธกันมากกว่านี้ครับ
อืม เพชรละหำเบียดเข้ามาถีบซ้ายนำ แมนยูทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง ขยับลงล่างแล้วขึ้นบนเลยครับโอ้โหดูครับ ไม่มีใครยอมใครเลยครับ
เพชรระห่ำเปิดเกมชนครับซ้ายนำ ขยับเข้าหากำปั้นหนึ่งสองครับและเสียบด้วยซ้ายแมนยูไม่สนใจครับยัดซ้ายคืน
สมศักดิ์ศรีจริงๆครับผู้เปิดหัวของมวยไทยแบทเทิลประจำวันศุกร์ที่เจ็ดธันวาคม เพชรละหำยังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแมนยูแมนยูก็ไม่ได้หนีครับรอจังหวะสวนด้วยแข้ง
วันนี้มาชกละเอียดจริงๆครับแมนยูซ้ายทีขวาทีครับ หาจังหวะกระแทกด้วยกำปั้นซ้าย กำปั้นขวาลงลำตัว
พยายามจะเน้นบริเวณลำตัวแล้วครับแมนยู ในขณะที่เพชรละหำนั้น อาวุธครบเครื่องครับ มาแล้วครับหมัดขวาของแมนยูเพชรละหำเบียดเข้ามา วางซ้ายหน้าโอ้โหซ้ายหน้าของเพชรละหำทำได้ดีครับเจอขวาสวนคนละดอกคนละทีเลยครับ
ผมบอกว่าอาวุธทันกันครับนี่ครับตัดลำตัว โอ้ดูแมนยูวันนี้มาละเอียดจริงๆครับเพชรละห่ำไม่สนเดินชนเดินบูเดินเบียดไปครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเพชรละห่ำแมนยูพยายามจะขวางหน้าไว้เพชรละห่ำอาศัยลูกขยันแหละครับ
เพชรละห่ำขยับเข้าหาถีบขวานำ โอ้โดนแข้งขวาคืน
โอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับ ขยับมาหมดยกที่หนึ่งครับเดือดจริงๆ
มวยไทย
Battle.
มาตามกันต่อที่แม็กมวยไทยสเตเดียมครับ ยกแรกครับที่ตาต่อตาฟันต่อฟันครับแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัดไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้พยายามจะเร่งเกมตั้งแต่ยกแรกแหละครับเพชรระห่ำนักชกจากอมก๋อยครับ แมนยูพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอหมัดหนึ่งสองดูครับโอ้โหแล้วเติมด้วยแข้งขวาแต่ละดอกแต่ละทีของเพชรระห่ำนี่ต้องบอกว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับแมนยูพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วเติมด้วยแข้งขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้แลกกันมันจริงๆครับคู่นี้ สมศักดิ์ศรีคู่เปิดหัวมวยไทยแบทเทิลเลยครับ เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ
แมนยูเสียบด้วยซ้ายวงในกดมาตีเพชรระห่ำไม่สนครับขยับเข้าหาตีคืน
เพชรระห่ำนั้นได้ลูกขยันแล้วครับแมนยูนั้นได้ได้ลูกจ่าแจ้งเพชรระห่ำเดินหน้าดวลเดือดเลยครับโอ้ย
เตะวืดอย่างนี้ต้องโดนลงโทษครับ เพชรระห่ำ ยังเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับ
พยายามจะเน้นที่ซ้ายหน้าแล้วครับเพชรระห่ำ พยายามจะเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเติมด้วยแข้งซ้ายแมนยูพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้าย
ยิงชกยิงมั่นใจครับเพชรระห่ำขยับเข้าหาตามสไตล์แม็กมวยไทยเลยครับ
ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองล็อกในได้กดคอลงมาแม่แมนยูสวนด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวาคืนเลยครับเพชรลาม
ขยับเข้าหาแมนยูครับโต้ด้วยแข้งขวา โอ้ไปครับ
โอ้ย
พยายามจะเน้นวงนอกครับ
พยายามจะเน้นด้วยหมัดขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้ายบริเวณลำตัวแม่เจอแข้งขวาเข้าไปโอ้มาแล้วครับหมัดขวาของเพชรลามแล้วล็อกล่าง เพชรลามล็อกได้ครับแต่ยังตีไม่ถนัด
เพชรระห่ำ ที่เขาดื้อๆครับ
โอ้เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาตลอดแล้วครับเพชรลามล็อกได้ได้แมนยูพยายามกดคอลงมา
แมนยูกดคอได้ก็ยังตีไม่ถนัดครับ จิ้มลำตัว
พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแข้งขวาวืดเพชรลามเบียดเข้ามาวางแข้งขวาเกี่ยวได้ตีด้วยเข่าซ้ายคืนเลยครับเพชรลาม
เป็นมนุษย์หินคนใหม่หรือเปล่า เพชรระห่ำเดินบทเดินเบียด
โอ้โหซ้ายหน้าของเพชรลามเบียดเข้ามาอีกแล้วครับซ้ายหน้าเจอขวาสวนโอ้พยายามจะเน้นเลยครับแข้งขวาตีทิ้งน้ำหมัดขวาแล้วล็อกใน
ไม่มียุบครับ
โอ้แมนยูกดได้แต่ตีไม่ถนัดครับ
ยังเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับเพชรระห่ำ แมนยูครับจิ้มด้วยซ้ายโอ้ยเจอซ้ายคืนดอกนี้ครับ ดูช้าลงไปเลยครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่เข่าขวาล็อกในได้เพชรลามเหน็บด้วยเข่าขวาทันที แลกกันมันจริงๆครับเพชรลามยังพยายามเบียดเข้ามา แมนยูโอ้โหเจอแข้งขวาของเพชรลามอีกแล้วเพชรลามเน้นที่แข้งขวาเจอแข้งขวาสวน
โตด้วยแข้งขวาครับแมนยูเพชรระห่ำจิ้มขวาวงในแมนยูจับได้ ล็อกแต่ก็กลายเป็นเพชรระห่ำครับที่ฉวยโอกาสตีได้ดีกว่า
เพชรลามพยายามจะเบียดเข้ามาทิ้งน้ำหมัดหนึ่งสองเสียบด้วยซ้ายเพชรยูโต้ด้วยเข่าซ้ายคืนเพชรลามล็อกล่างเหน็บด้วยเข่าซ้าย โอ้แลกกันมันจริงๆครับ
นาทีนี้ยังไม่รู้ครับใครหมู่ใครจ่าครับนี่ครับแมนยูโต้ด้วยแข้งขวาเติมหมัดขวาโอ้ย
โอ้ ย มาแล้วครับเพชรลามพยายามจะล็อกล่างตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวา อ่าเวลาลัดล่างนี่แกทำได้ดีครับเพชรลาม หมดยกที่สองครับเดือดจริงๆครับ
มวยไทย Battle
Thai Battle.
มาตามกันต่อที่แม็กมวยไทยสเตเดียมครับ สองยกผ่านไปครับ แหลกแข่งแหลกหมัดชนิดไม่มีหยุดเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับคู่เปิดหัวของมวยไทยแบทเทิลสนุกดุเดือดเร้าใจแฟนมวยครับ ฝ่ายแดงนั้นมาจากชัยภูมิครับฝ่ายน้ำเงินนั้นอมก๋อยเชียงใหม่ครับ ไม่ต้องถามนะครับว่า ไอดอลของเขานั้นคือใครยอดดอยแก้วสำริดเลยครับ พยายามจะเบียดเข้าหาเลยครับเจอหมัดขวาสวนโอ้ย แต่ก็แกก็สวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับเพชรลาม เอาละครับ สามนาทีของยกสุดท้ายครับ มาเลยครับซ้ายกับขวาโอ้ยหมัดขวาของแมนยูเริ่มเล่นเกมบ้างครับแมนยูแต่เพชรลามก็สวนด้วยหมัดขวาคืนจังหวะวงในล็อกล่างตีเลยครับเพชรลาม
ยังออกอาวุธกันนี่ครับ ขวาเจอขวาเติมด้วยหมัดขวากลับมาซ้ายกับปั้นขวาวงในจับได้ ใช้เหลี่ยม
โอ้ ย เอาละครับเจอเหลี่ยมแต่ลุกขึ้นเร็วครับแล้ววางแข้งซ้ายเลยครับเพชรรามแมนยูพยายามจะสวนด้วยแข้งขวาจังหวะล็อกใน อ่า พยายามจะใส่ลูกขยันกับเพชรราม วางแข้งซ้ายโอ้ยแมนยูโดนแล้วเอียงเลยครับ รามเติมด้วยแข้งขวาขยับทิ้งด้วยหมัดขวาแมนยูพยายามจะตีด้วยเข่าซ้ายเพชรรามล็อกล่าง
ว่ากันต่อกลางเวทีครับ
โอ้ยจังหวะสวนหมัดอ่าเอาละครับแมนยูล็อกได้ ตีด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของเพชรราม เพชรรามนั้นอาศัยลูกขยันแหละครับ
ได้คนละอย่างครับแมนยูได้ลูกหนักครับเพชรลามได้ลูกขยัน เพชรลามเปิดเกมเข้าหายังตีไม่ถนัดครับแมนยูครับเด้งตีเข้าซ้ายตีซ้าย
โอ้ยเอาละครับจังหวะตีเข่าของ แมนยู พยายามจะเน้นๆเลยครับแมนยูทิ้งด้วยหมัดขวาเพชรรามเบียดเข้ามาวางซ้ายพยายามวางขวาวืดแมนยูเสียบด้วยเข่าซ้ายทันที
ยกนี้ออกมา แมนยูก็ไม่ได้หนีครับเพชรละหำก็ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเหมือนเดิมแข้งซ้ายเจอขวาคืน
โอ้ย พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเพชรรามแล้วล็อกใน กดคอมาตีด้วยเข่าซ้าย โอ้แลกกันมันเลยครับ เพชรรามเบียดเข้ามา แมนยูพยายามถีบซ้ายเพชรรามทิ้งด้วยหมัดขวาแล้ววางซ้ายคืนโอ้ย
โอ้ถึงดีกาจริงๆครับคู่นี้ เกมกันสนุกเร้าใจกันสามยก
โอ้ แลกกันมันเลยครับแม่แข้งขวาวืดเพชรรามเบียดเข้ามาวางแข้งขวาวืดเหมือนกันเอาแล้วครับล็อกในได้ตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าซ้าย
เกมนี้ดำเนินไปด้วยความเร้าใจครับ
จังหวะดึงแล้วคืนด้วยเข่าแม่เพชรรามล็อกล่าง
เวลาแกตีแกตีเป็นชุดกับแมนยูขยับครับจิ้มซ้ายทำลายจังหวะไปเรื่อย
โอ้ยแข้งขวาของเพชรรามขยับเข้ามาแมนยูพยายามจะเสียบซ้ายเพชรรามเสียบซ้ายคืน เอาแล้วก็พยายามจะใช้เหลี่ยมเจอเข่าขวาของเพชรราม โอ้แลกกันมันจริงๆครับ
ขณะนี้ครับปีเร่งกองรัวครับต่างฝ่ายต่างยังไม่หยุดออกอาวุธครับ เพชรละหำจับในได้ แมนยูเสียบซ้าย
โอ้ อยู่ที่การยืนระยะรับทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในเลยเพชรราม ตีด้วยเข่าขวา ขยับเข้าหาแล้วครับวางแค่ขวาวืดเจอโอ้โหแต่ยังแก้คืนด้วยเข่าซ้ายได้อ่ามันจริงๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักชกทั้งคู่หน่อยแล้ว
โอ้โห
ครบแล้วครับสามยก
สมศักดิ์ศรีครับนี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาสวนเจอหมัดขวาแล้วล็อกใน ยกนี้นี่ทำได้ดีทั้งคู่เลยครับ เพชรระห่ำนั้นอาศัยลูกขยันครับนี่ทิ้งด้วยหมัดขวาเจอเข่าซ้ายสวน จังหวะวืดครับดูครับโอ้แล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายคืน แลกกันมันจริงๆครับ เอาแล้วก็ไปว่ากันต่อบนเวทีครับ
That was a war, no retreat, no surrender, and now let's check out Butterflies.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android. Battle for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
Blue and red corner reaches ninety degrees Celsius, get five thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกในมุมแดงครับแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์เป็นฝ่ายพลิกเอาชนะไปอย่างสุดมันในคู่เปิดหัวของรายการครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคู่หน้ามวยลาวปะทะมวยไทยที่นี่นะครับมวยไทย Battle you don't go anywhere we just have a short break next.